อุ้ยไม่ได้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  เอ้ยมีตัวอะไรวิ่งตามเอ้ย เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันใน Dark Deception นะฮะก็เป็นคลิป EP แรกเลยคือเปิดตำนานเกมใหม่เลยคือมันก็ไม่ใช่เกมใหม่หรอกแต่ว่าเป็นเกมใหม่ของช่องพี่ไงก็อยากจะลองเล่นดูคือแบบรู้สึกว่าใน patch เนี้ยนะครับเขามีการอัปเดต chapter ใหม่ขึ้นมาเป็น chapter ที่ 4 ใช่ไหมล่ะก็เป็นนางพยาบาลแต่ว่าผมก็ไม่เคยลองเล่นนะก็เดี๋ยวจะมาลองตั้งแต่ chapter แรกกันเลยดีกว่านะครับแล้วรู้สึก chapter 2ขึ้นไปต้องเสียเงินด้วยเดี๋ยวขอดูกระแสของช่องเกมนี้ก่อนนะฮะว่าเฮ้ยมันดีหรือเปล่าถ้ามันดีเนี่ยเดี๋ยวพี่จะซื้อ chapter 2มาเล่นโดยที่ทางตัวเกม Dark Deception เนี่ยจะเป็นเกมแนวแบบคล้ายๆ Pac-Man น่ะที่เราต้องวิ่งหนีปีศาจนะครับมันจะมีปีศาจที่ตามเราอยู่เราก็ต้องวิ่งเก็บไอตัวเหมือนกับผลึกในเกมเนี่ยเขาเรียกว่าวิญญาณนะครับเป็นวิญญาณของผู้ตายนะฮะมานะครับเราก็ลองไปดูกันดีกว่าแล้วเขาบอกว่าเกมนี้มันบั๊กด้วยใช่ไหม chapter แรกเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันบั๊กจริงหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าพี่ก็ไม่เคยลองเล่นไงเนี่ยดูไม่มี continue ด้วยมีแต่ new game มาครับผม โอ้โหแล้วดูน่ากลัวจัดจัด
Dark Deception.
Dark Deception นี่ It is done มันจบแล้วมันจบแล้วอนาคิน ตอนนี้ศรัทธาของฉันอยู่ในความมืด in darkness ยังไงครับผม เจ๊เราก็กด F ใช่ไหมมีกด F กด F ดู ชื่อว่าอะไรเนี่ยเบลียสเหรอ ชื่อเบลียสใช่ไหม เจ๊ว่าไงเจ๊เงียบใส่ผมทำไมเนี่ย
Oh, another one.
โอ
How nice to have some company again.
้ มาอีกแล้วเหรอเนี่ ยมีคนมาอีกแล้วเหรอเนี่ยดีจังที่มีคนมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะ
Come over here. Let's have a look at you.
มานี่ฉันขอดูนายใกล้ๆหน่อยสิ ก็เป็นเธอก็ได้หรือว่า
You disappoint me, love.
นายก็ได้แต่ว่าผมแบบเป็นผู้ชาย ไงก็นายแล้วกัน
You really do.
นะ นายนี่ทำให้ฉันผิดหวังเนี่ย
So many fears. So many desires.
นายรู้ไหมความกลัวมันเต็มไปหมดเลยนะ
I thought you'd be bigger.
แถม ความต้องการความปรารถนาเยอะมาก ฉันคิดว่านายจะยิ่งใหญ่กว่า นี้
Don't look so confused. I know everything you've got hidden in that brain of yours.
Don't look so confused ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นายไม่ต้องสับสนอะไรทั้งนั้น
I know all the terrible things you've done.
ฉัน รู้ทุกอย่างที่อยู่ในสมองของนาย
So many good intentions laid to waste.
ฉันรู้ถึงความเลวร้ายที่นายทำ ไป
I could see the regret
ความรู้สึกผิด
eating away at your soul.
ฉันมองเห็นความเสียใจที่กำลังกินดวงวิญญาณของนายอยู่ โอเค
Ha!
ประมาณนี้
But now your time has come, and here you are, to grovel and beg.
แต่ตอน นี้ นายอยู่ที่นี่แล้วไง ได้เวลาคร่ำครวญและอ้อนวอน แล้วแหละ
You can't go back.
โอเค
Only death awaits you there now.
นายกลับไปไม่ได้ มีแต่ความตายเท่านั้นที่รออยู่
Fear not, love. You've got potential.
ไม่ว่านาย จะกลัวหรือไม่
I see it in you,
นายเก่ง นะ
and I can help change your fate.
นายอาจจะเปลี่ยน ชะตากรรมที่นายเป็นได้
But if you want a new life, you're going to have to suffer
ไม่รู้ว่าชะตากรรมอะไรอะนะ
quite a bit to get it.
แต่ก็ต้องทรมานสักนิดนึงอะนะ นะครับ อย่างที่เจเขาบอกนะมาดามเบียส โอเคมานะครับ
The pieces to a powerful ring
Brius Ballroom ก็เป็น
are hidden in nightmares behind each of these portals.
ห้องเต้นรำ ใช่ไหม ชิ้นส่วนของแหวนที่ทรงพลังเนี่ยจะถูก
Find them
ซ่อนในความมืดด้านหลังประตู
and bring them to me,
เหล่า นี้
and you'll get your wish.
หามันสิแล้วนำกลับมาให้ฉัน
Fail,
ถ้าล้มเหลวแล้วก็
and you'll find there are fates far worse than death
เธอจะ ต้องพบจุดจบชะตา กรรมที่เลวร้ายแน่นอนที่มันแย่กว่าความตายเนี่ย
awaiting you here.
เอ้ย อะไรอ๋อ <laughs> ประตูเข้า นะฮะอีกโลกหนึ่ง ก็เป็นห้อง นี่คือลิงใช่ปะมีกี่ห้องเนี่ยมีทั้งหมด 10 chapter เลยนะเนี่ย โอเคมา chapter แรกไป
Clock's ticking.
เอาละ เวลาเดินแล้ว ทำไมมันหลอนจังวะเนี่ย <laughs> ตอนเราเดินนี่คือแบบเหมือนภาพมันกำลังซูมออกเลยนะให้มุมมองแบบว่าเป็นสายตาเราอะนะ โอเคมา chapter 1 Monkey Business โอเค พอเข้ามาเนี่ยโอ้โหแล้วดู กราฟิกนี่คือใช้ได้มากเลยนะ chapter 1 นี่เป็นฟรีด้วยคนไหนที่อยากลองเล่นก็ลองได้นะฮะ โอเค โอเค เฮ้ย ลิฟต์เปิด What <laughs> อะไรวะน่ะ ตัวหัวโตๆเหมือนลิงเลยก็ลิงนั่นแหละก็ตาม chapter 1 นะใช่ไหม อ่ะเราเดินไปซิกดวิ่งกด shift นะฮะแล้วกด WSD ก็คือเดินโอเค กระโดดได้ไหมเกมนี้เอ้ย อะไรวะ <laughs> กระโดดไม่ได้เหรอ เอาแล้วเราทำไงอ่ะเอาเมื่อกี้คือตัวอะไรวะ มาครับปิง ลิฟต์มาแล้วโอเค อ่ะ มาครับ
Going up?
going up ขึ้นเลย บอกว่าขึ้นไปข้างบน ได้ดิครับกำลังขึ้นนะ มาฮะ อ้าวโอเคนี่คือเอ้าเดี๋ยวนะ โอเคอะไรวะน่ะ ม่วงม่วงนี่ คืออะไรครับ
Now listen closely.
กด P skip tutorial ไม่เราดูก่อนนะ
See those floating bits of crystal?
โอเคนั่นคือคริสตัล
Those are soul shards. Fragments of human spirit scattered throughout the halls of this lethal maze.
นั่นคือ ชิ้นส่วนของวิญญาณ มนุษย์ ที่แตก กระจายอยู่ในห้องนี้
Each crystal is a remnant of one
แต่ละชิ้นเนี่ยคือวิญญาณของ คนที่ตาย
who has met their end here. Gather them all, and the first ring piece
เก็บมาให้หมดนะชิ้น ส่วนแหวนชิ้นแรกจะเป็นของเธอเนี่ย
will be yours. One more thing.
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ
You're not alone.
เธอไม่ได้อยู่ที่นี่ตามลำพังเนี่ย
There are monsters in here,
มี monster อยู่ที่นี่
and they're looking for you.
มันกำลังตา มหาเธออยู่
Here, you'll need this. It can detect each shard's location.
แล้วนี่เลยอ๋อนี่เป็นเครื่องดูใช่ ไหมว่า
It was left by the last
จุด แต่ละชิ้นน่ะอยู่ตรงไหน
guest To disappoint me here.
89 ชิ้น เลยเหรอ สีม่วงๆเป็นคริสตัลเป็นชิ้นส่วนของ
Very
มนุษย์ใช่ไหมมันก็เป็นวิญญาณ
clever girl.
ของมนุษย์นั่นแหละ
Just not a very fast runner.
สิ่งนี้จะตรวจจับตำแหน่งของเศษแต่ละชิ้นส่วนโอเคเข้าใจได้นะ
Enough instruction. Break those boards and let's get this party started.
ฮะเมื่อกี้นางบอกไว้แล้วก็แขกคนล่าสุดทำให้ฉันผิดหวังมากนะสาวน้อยที่เฉลียวฉลาดเนี่ยไม่ใช่นักวิ่งที่เร็วมากนักโอเคเจ๊เขาบอกว่าสอนพอแล้วทำลายแผ่นไม้ที่อยู่ข้างหน้าแล้วเริ่มกันเลยดีกว่านี่เขาก็บอกทำลายแผ่นไม้นะฮะตรงนี้ไปทำลายตรงไหนอ่ะกดอ๋อกดคลิกก็คือทำลายเลยโอเคมาพร้อมแล้วก็วิ่งดิจานโอเคโอ้โหแล้วดูเสียงนี่คือโคตรระทึกตอนนี้ผมจะวิ่งไปทางฝั่งซ้ายก่อนละกันนะเราขอเล่นมุมซ้ายก่อนไล่หลังมาแล้วเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเราวนรอบหนึ่งละกันโอเคมาทางนี้นะครับวนรอบหนึ่งก่อนนะฮะปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บขอหน่อยอุ้ยอยู่นู่นตามมาเร็วผมว่าทางนี้ดีไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะฮึบอุ้ยไม่ได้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 เอ้ยมีตัวอะไรวิ่งตามเอ้ย
It helps if you don't let them stab you in the face.
อะไรอ่ะ เอ้า remaining โอ้ก็คือมี3ชีวิตมีโอ้โหเอาเรื่อง อ๋อก็คือทั้งหมด3ชีวิตนี่คือตายใช่ไหมแต่ว่าถ้ายังไม่หมดเนี่ยก็เราเล่นต่อได้เลยจากที่แล้วที่เราเก็บมาโอเคมาเริ่มอีกรอบหนึ่งฮึบต่อเลยต้องดู map ด้วยนะเมื่อกี้ผมไม่ได้ดู map แน่เลยอยู่ดีๆก็มานะฮะเฮ้ย <laughs> อย่าไม่โล <laughs> อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังโอ้ยเสียวตูดจัดจัดเสียวตูดจัดจัดเฮ้ได้อยู่นะฮะได้อยู่210เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ย ผมแม่งมันยากจังวะ
It helps if you don't let them stab you in the face.
ผ่านไป 2 ชีวิตแล้วยังทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะเอาเรื่องเกินมาแต่มันดีนะคือวิ่งหนีพวกมันเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเก็บละแวกนี้หมดก่อนแล้วกันนะมาฮะ200เหลือ200อันสุดท้ายมันก็ไม่เชิงว่าสุดท้ายหรอกมันก็อีกสักพักหนึ่ง <laughs> ตอนนี้ผมวิ่งมั่วก่อนนะฮะผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนแล้วก็เฮ้ย
It's here.
หันควับเราไม่เห็นแมปอ่ะดิประเด็นเนี่ยคือไม่มีอะไรแจ้งเลยว่าอยู่ไหนอ่ะตรงแมปอ่ะเห็นไหมหมอนี่ <laughs> ตามตูดมาแล้วอยู่ข้างหน้าหนึ่งตัวเราชิ่งก่อนเราชิ่งมาทางนี้เลยเราชิ่งมาเลยนะฮะโอ้แต่ว่าทางนี้ตันนะจานเฮ้ยอยู่ข้างหลังโคตรน่ากลัว <laughs> โคตรอย่าหยุดวิ่งอย่าหยุดวิ่งโอเค50แล้ว50ชิ้นแล้วเฮ้ยโอ้โหเยียบเลย เราไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนมันดักหน้าหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อะนะ ยังไงฮะ
You've gathered half of the tokens.
เออ
I'm impressed.
โอเค เฮ้ย
I would have thought you'd have been shredded by now.
มีปะเนี่ย ไม่มีใช่ ไหม เฮ้ยขอหน่อย ไปเร็ว <laughs> เอาละฮะ128 125โอเค โอเค
Run, run!
เฮ้ย อยู่ข้างหลัง เอาละฮะเอาละ4 คูณล้านนะดิผม4 คูณล้านเลยจังหวะเนี้ย ฮึบทางนี้บ้างไปทางนี้บ้างละกันทางนี้มันยังอีกเพียบเลย เหลืออีก100อันสุดท้ายทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรอะม่วงๆนั่นคืออะไรอะตรงแมปอะเห็นไหมอ๋อมันมีเหมือนเศษปะโอเคโอเคโอเค มันแมปแจ้งว่าเศษอยู่ตรงนู้นนะ อ่ะ อยู่ไหนนะ ผมจะหาจังหวะฉีกอะ มาไหมอยู่ตรงไหนเฮ้ยอยู่ข้างหน้า เราไปตรงนี้ โอเค ย้อนสเต็ปย้อนสอน ย้อนสอนนะฮะ มาข้างหน้าปาดปาดปาด ปาดหนึ่งที่อยู่ข้างหลัง เอาละฮะ80 ชิ้น ผมจะวิ่งอ้อมใหญ่อ้อมหนึ่งอะนะ เฮ้ยรอบ3นี่นานว่ะ นานอยู่นะเนี่ย เฮ้ยทางไหนเนี่ยเฮ้ยทางตัน เฮ้ยติดอะไร เอาละฮะข้างหลังอุ้ยอยู่ข้างหลัง เฮ้ยมันโหดจังวะเกมนี้ ผมว่าผมต้องหยุดบ้างแล้วล่ะจะหยุดดูไงว่ามันอยู่ไหนบ้างอะนะ ต้องหามุมที่แบบเป็น2ทางอะ เฮ้ยเอาละฮะ71ชิ้น เฮ้ยเกมนี้มันโหดเกินตกใจเกิน <laughs> เสียวตูดเกิน ไปโอเค โอเคฮะ มา ขอมุมกลมนี่ก่อนละกัน ฮึบ ตรงไหนเนี่ยน่าจะข้างๆนะทางซ้ายเอ้ยอุ้ย
You are dead.
เรียบร้อย
<laughs>
you are dead you are dead เป็นไงบ้างทุกคนเกม โหดเกิน แล้ว last checkpoint นี่คืออะไรอ่ะลองกด last checkpoint last checkpoint ก็คืออ๋อจะไม่ได้แรง S ใช่ไหมไม่เอาดีกว่าผมพอจะรู้แล้วนะทริคของเกมนี้ อ่ะเหมือนเดิมนะครับเราก็เริ่มจากที่เดิม ก็คือก่อนขึ้นโรงแรมอ่ะนะไปฮะ
Bring back any memories?
นายจำอะไรได้ไหมจำไม่ได้เลยเด ไปไอ้ลิงจ๋อเอ็งมันโหดเหลือเกิน กรีดเข้าไป มาครับผม round two นะรอบนี้ round two fight 3รอบที่แล้วคือ เป็นการวอร์มมือเฉยๆมาเนื้อเรื่องก็เหมือนเดิมกด P skip ได้เลยโอเค P skip เลย ไปครับผม189อัน ได้ยินเสียงเท้าด้วยนะ เราไปทางนี้บ้างดีกว่ารอบนี้ ไป โอเค เอาที่ใกล้ๆก่อน วิ่งแบบพี่ตูน เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย เอานี้แล้วกัน โอเครอบนี้ได้สวย สวยอยู่ อ่าฮะเหมือนจะรอดแล้วหรือเปล่า not bad ไม่เลวนี่ เฮ้ย
It's almost there.
เฮ้ย โอ้
Dead already?
ยากเกิน
That's okay.
รอบแรก ก็
Nobody liked you anyway.
ใช้ได้อยู่นะมารอบที่สอง รอบที่สองแล้วขอเก็บตรงนี้ก่อนละกันไป รอบที่สอง มาฮะ round 2 อีกรอบหนึ่ง ปึ๊บขอไปฝั่งนี้บ้าง มันเปิดแมปใหญ่ไม่ได้ใช่ไหม เราก็ไม่รู้นะว่าอยู่ตรงไหนบ้างอะนะ ถ้าแบบเหลือไม่เท่าไหร่แล้วอะ ปึ๊บยังไง ข้างหน้า ข้างหน้านั่นเอง มายังไงทางไหน ทางนี้ มาแล้วโอ้ย
Closing, hurry!
อะไรกันครับเนี่
You're making it pretty easy to root for the monkeys.
ย ทำไมไม่มีบอกในแมปว่าอยู่ตรงไหนอะเพื่อน หรือว่าเราไม่รู้เนาะหรือว่าต้อง up skill มี up skill ป่ะเกมเนี้ย อ่ะไป ยัง200กว่าอันอยู่เลยอะชีวิตสุดท้ายแล้วอาจารย์ โหดเกิน มาฮะ ปึ๊บ1 2 3 4 5 6ไปครับผม วิ่งยับยับ นี่ไงแล้วเข้ามุมแคบ มุมแคบนี้เป็นเพื่อเธอเองไปเลยวิ่งกับพี่ตูน ราวนี้ได้แล้วนะราวนี้หมดแล้วนะ เดี๋ยวไปราวที่สองราวขวาดิเฮ้ย หมอนี่ <laughs> มีกี่ตัวเนี่ยมี2ตัวใช่ไหม โอเค โอเค ยังได้อยู่แหละยังได้อยู่แหละมาฮะ เฮ้ยโอ้ยเกือบโดนเกือบโดนแล้ววิ่งแบบพี่ตูนยับยับโอเคไปฮะห้องครัวผ่านห้องครัวมาแล้ว เข้ามุมนี้ปั๊บปั๊บมานี่มา อ่าฮะ อ่าฮะ ได้อยู่ได้เอ้าเฮ้ย
You are dead.
You are dead <laughs> ทำไมมันโหดจังวะ เจ๊ขำเก่ง โอเคนะครับคลิปนี้ก็เดี๋ยว พักกันแค่นี้ดีกว่านะฮะเดี๋ยวพี่ขอไป ดูย้อนหลังตัวเองก่อนว่าแบบพลาดอะไรตรงไหนไปนะทำไมมันยากเหลือเกินนะฮะตกใจจัดอะแล้วคือเสียวตูดมากคือแบบวิ่งไล่ตูดมาเลยไอ้ลิงพวกนี้ แล้วรู้สึกจะมี2ตัวด้วยใช่ไหมมันมีแค่2ตัวนี่ใช่ป่ะด่านเนี้ย คลิปในวันนี้ก็เท่านี้แหละนะฮะ มาโชว์แตกให้น้องๆทุกคนดู แล้วคนไหนที่บอกว่าบั๊กเนี่ยไม่น่าจะบั๊กนะ ด่านแรก chapter 1 ก็ยังเล่นได้ปกตินะฮะเนี่ยเห็นน้องๆบอกว่ามันบั๊ก monster ไม่ไล่บ้างอะไรบ้างนะแต่มันก็ไม่บั๊กอะนะเนี่ยจากที่ลองดูคลิปเนี้ยนะฮะโอเคคลิปแนวนี้ก็มีเท่านี้ดีกว่านะครับคนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะส่วนในนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม น่ากลัวจัด